โอ้โหเรามาตามข่าวสารของบังโมฮัมเหม็ดซาลาห์กันหน่อยครับมีรายงานว่าราคามันจะพุ่งไม่หยุดเอานะครับรายงานล่าสุดบอกว่าอัลอิตติฮัดครับพร้อมอัพค่าตัวให้บังโมพุ่งถึง150ล้านปอนด์จะให้ค่าเหนื่อย 1.5 ล้านปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียวล่อให้ไปเล่นที่ซาอุดิอาระเบียมาตามกันหน่อยครับถือว่าน่าสนใจมากๆหลังจากนี้ราคาคงพุ่งไม่หยุดแล้วครับเมื่อ Sky Sport รายงานบอกว่าอัลอิตติฮัดตอนนี้ครับอาจจะทุ่มข้อเสนอรวมแล้วกว่า150ล้านปอนด์เป็นค่าตัวของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกยาแก้ปวดของลิเวอร์พูลณเวลานี้ซาลาห์กัปตันทีมชาติอียิปต์ครับยังเป็นเป้าหมายสำคัญของอัลอิตติฮัดอยู่ก่อนปิดตลาดซื้อขายในวันพรุ่งนี้ครับซึ่งลีกซาอุจะปิดตลาดช้ากว่าคือวันที่7กันยายน รายงานบอกว่าอัลอิตติฮัดครับพร้อมจ่ายค่าเหนื่อยให้ซาลาห์ถึง 1.5 ล้านปอนด์ต่อสัปดาห์เลยขณะที่ค่าตัวนั้นเมื่อรวม add-on แล้วจะพุ่งไปถึง150ล้านปอนด์เลยทีเดียวครับ ยังก็ตามครับลิเวอร์พูลยังไม่เปลี่ยนใจนะไม่เปลี่ยนจุดยืนว่าซาลาห์ไม่ได้มีไว้ขายและที่ผ่านมายังไม่ได้รับข้อเสนออย่างจริงจังเชื่อว่าตอนนี้อัลอิตติฮัดครับเตรียมทดสอบความมุ่งมั่นของโมซาลาห์ในอีกไม่ช้านะครับแม้รามิอับบาสกับเอเย่นของซาลาห์ปฏิเสธการย้ายทีมมาตั้งแต่ต้นเดือนหากการย้ายทีมมันเกิดขึ้นจริงก็เชื่อได้ว่าซาลาห์จะเป็นนักเตะคนที่รับค่าเหนื่อยแพงที่สุดในซาอุดิอาระเบียเลยทีเดียวนะครับยังไงก็ตามครับอัลอิตติฮัดรู้ดีว่าลิเวอร์พูลคงไม่ยอมลดจุดยืนของตัวเองว่าซาลาห์ไม่ได้มีไว้ขายง่ายแม้ตัวเลขนี้จะเย้ายวนใจก็ตามทีนั่นเลยทำให้อัลอิตติฮัดตอนนี้หวังว่าซาลาห์จะเป็นคนเดินเรื่องผลักดันการย้ายทีมเองนะครับแต่เท่าที่ผ่านมาตัวนักเตะก็ยังไม่ได้มีท่าทีอะไรเลยต้องมาตามครับโอ้โหเอาละสิครับล่อใจไม่หยุดอยากได้บังโมซาลาห์มากๆเลยสำหรับอัลอิตติฮัดนะครับแบบนี้ลิเวอร์พูลจะอยู่ได้หรือเปล่าจะอยู่หรือจะไปต้องมาตามว่าโมซาลาห์จะใจอ่อนไหมหรือว่าจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม